จ้าจ้าจ้าใครที่ยังไม่ได้ดูภาพที่หนึ่งไปดูได้นะคะ เดี๋ยวงงนะจ๊ะ คนก็พูดดีๆก็ได้นะว่าแอตโตคือ อันนี้มาเป็นคืนสีแดงเลย แล้วตัวที่เป้าหมายที่สุดนั่นคือ Kitten โอเค วันนี้เราจะล่า Kitten หรือว่าล่าจีจี้แทน โอเค แป๊บนะทุกคน จีจี้จะ 2,000 บาท ส่วน Kitten จะ 2,500 บาท จำจี้มะเขือปกแบกกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอะอาบน้ำหน้าไหนอาบน้ำหน้าไหนเอากระจกมาส่องที่ไหนเยี่ยมเยี่ยมมองมองให้ขุนทองร้อง
อะไรเนี่ย
อะไร
กินอะไรไว้คะ
หนูไม่กิน จีจี้ ไม่กัดเพราะหนูถ่ายคลิป แล้วคุณแม่ก็นอนหลับ โอเค โอ้ เข้าลิฟต์ สารเค็ม เก็บพร้อมกันเลยเพื่อน โอ้โอ้โอ้อีอะ เข้าไป
ไม่ต้องกินแล้วเหรอ แปลกไหมไม่ เนี่ย ฮะ เออเนี่ยไปทำ
หนูไม่ได้ทำ
เนี่ย ถ้ามีน้ำ กินข้าวแล้วเหรอ
มันนี่เจ้าตัวสา เราจะปล่อยให้เพื่อนปั่นเครื่องไปนะ ถึงแล้วก็จะ เหมือนติ้วอยู่นี่แหละโอ้ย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 เจ็บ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  โอ้ยตามเลยถึงที่ เพื่อนช่วยเราด้วย จะตายตั้งแต่ชั้นแรกเลยไม่ได้นะ ฉันจะเฝ้าดูเธอนะ เพื่อน <laughs> ดูเธออยู่นะ หรือผู้เล่นใหม่แน่เลย นะคะ ตึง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  โอเคหยุดทำตัว ประหยัดแอร์แล้วก็เริ่มเล่นใหม่นะคะ หนูอยากได้ตัวนั้น หนูอยากได้รีเสิร์ชตัวนั้นหนูอยากได้ถ้วยครับชา ชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านชื่อ จีจี แต่จีจี้มันโคตรไร้ไปแต่จีจี้เขาไร้ประโยชน์อยู่นะทีชาทีแกนทีแกน อยากได้รีเสิร์ชทีแกนอะ ดูก่อน อยากได้รีเสิร์ชตัวนี้แต่ว่ามันหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษครับโทษครับพี่แซน ไปยัง แล้วเราก็อยากได้รีเสิร์ชตัวนี้ โอ้ชีเพียวชีเพียวโอ้ย ชีเพียวชีเพียว โอ้ชีเพียว ชีเพียวชีเพียว เพื่อนร่วมทีมเยอะๆเราจะได้ปั่นเครื่องเสร็จเร็วๆ เราก็จะเป็นตัวอะไรดีเป็นตัวเหี่ยวหัว ฉันจะเป็นขิม <laughs> ไม่เป็นขิม คุณมีรีเสิร์ชบีไว้เหรอเจ้าตัวนี้ เราจะเรียกว่าหมาป่าเดียวดาย โอเคนะคะ ถึงว่าฉันจะทำเค้กไม่อร่อย แต่ฉันก็แต่งหน้าเค้กสวยนะ อ่ะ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  แล้วก็ดูหัวใจ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งช้าอยู่นะ ยำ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  อุ้ยของดี Candy Speed อู้ ถ้าของดีกว่านี้ก็ bandage ถ้าของดีกว่านี้ก็ medkit ยังไม่มีใครผ่านเลย สวัสดีเครื่อง เครื่องสุดจุริต เฮ้ยกี่ซีลัดแฮ่บุกและ ฮะ เออฮะอะไรฮะ เออ ทุกคนฟังเสียงนี้ให้ดีนะ แค่นี้แหละ โอ้อย่าปั่นเครื่องเหรออีหนู ปั่นไปเลย ไม่อยากปั่นแหละ นี่กะ เข้าลิฟต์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  I want to see you then เดี๋ยวมาตกค่ะ